สวัสดีครับ โอ้โห น่ากลัวจริงๆคนเยอะเหลือเกิน นี่เป็นสัปดาห์สุดท้ายของซีซั่นที่ สาม กับปฏิบัติการล่าฝัน Academy Fantasia เก้าสัปดาห์ผ่านไปแล้วนะครับที่พวกเขาไขว่คว้าตามหาความฝันของพวกเขา และเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เขาสามารถที่จะยืนหยัดอยู่จนถึงสัปดาห์สุดท้ายทั้ง ห้า คน ถ้าพร้อมแล้ว พบกับ ห้า นักล่าฝันจาก ยู บี ซี Academy Fantasia
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะล้ม จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
โดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปค่อยคว้าเอามาในใจฝัน
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปค่อยคว้าเอามาในใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ ไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉัน
ใจฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้
ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน
Academy Fantasia ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าจะไปไขว้คว้าเอามาในใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นสายตาจ้องมองจะไปไขว้คว้าเอามาใครชื่นชมตัวฉันไปให้ถึงปลายสักวันต้องเป็นของเราจะเป็นคนดัง สักวันแสงไฟวันนั้น Academy Fantasia.
และนี่ก็คือนักล่าฝัน ห้า คนสุดท้ายของซีซั่นที่ สาม นะครับ ซึ่งคุณสามารถโหวตให้กับนักล่าฝัน ทั้ง ห้า ชีวิตของพวกคุณด้วยบริการ เอส เอ็ม เอส ระบบ True Move นะครับ พิมพ์ V เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขนักล่าฝันที่คุณชื่นชอบ แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่แปดสอง เจ็ดเก้าเก้าเก้า สำหรับท่านที่ชมอยู่ทาง ยู บี ซี หรือ สี่แปดสอง เจ็ดสามสามสาม สำหรับท่านที่ชมอยู่ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับ และสำหรับโทรศัพท์บ้านระบบ True และ พี ซี ที โทรไปที่หมายเลข สี่แปดสอง เจ็ดเก้าเก้าเก้า หรือ สี่แปดสอง เจ็ดสามสามสาม แล้วทำตามเสียงตอบอัตโนมัติ คะแนนโหวตของคุณทุกคนใน สอง ชั่วโมงครึ่งต่อจากนี้ไปสำคัญมากแค่ไหน